Let's Cho'gath rock on and go in the game. 3 2 1 let's go ในที่สุดคลิปนี้ของผมก็ไม่มียาสุโอะซื้อของแล้วออกไปลุยกัน ไปหนู ไป เอาจริง Cho'gath นี้ก็ปรับมาสักพักแล้วนะ ตั้งแต่ ulti ที่ว่าสามารถเก็บ stack ได้ไม่จำกัดเอาแรกอย่างคือ stack เขาจะไม่หายไปเมื่อตายไปแล้วนะ เมื่อก่อนนี้จะหายไป แล้วก็ล่าสุดละระระไม่สิล่าสุดต้องรอลิงล่าสุดปรับท่าสามปกติกด E แล้วปกติบดบลบลบลลิ้นเราเป็นอะไรกันนี่ ถ้า E นี่มันจะต้องเปิดปิดใช่ไหมแต่นี้มันกดแล้วก็ใช้ตี กดแล้วก็มันจะตี 3 ครั้ง คือมันแรงขึ้นอะแต่ว่าอยู่ในเลนมันไม่รู้ว่าดีไหมเรามาเล่นกันดูเองแล้วกันขี้เกียจพูด โอ้โห โซน่ามาช่วยจากเลนล่างเลยนะ จิตใจทำด้วยอะไร ไปเลยเพื่อน แค่นี้ก็น้ำตาจี้ไหล โอ้มีฮีนให้ด้วย สุดยอด พวก mid ลง mid lane ใน top lane เนี่ยหัดมาช่วยบ้าง เกมนี้มาดูกันว่าทีมผมหรือทีมเขาที่จะโดนไฟบาดก่อนกัน ตัวผมจะต้องไปเฝ้าเลนกลางแทนนะครับ อ้าวยกรอยโดนด้วยแบบนี้ นี่ไงไม่แฟดเอาตายนะจ๊ะ ไม่แฟดก็ตายนะจ๊ะ เฮ้ยเคแฟดเข้า เอ้ย โอ้โห โอลีแม่งใจมันได้ อ้าว ลิง ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้นะจ๊ะพ่นเผา มาดี อ้าว ตายนะนะ ตายนะอ้ออ้อ thank you my double buff เก่าอะพี่มันเร็วไป Cho'gath ปรับมานี่แนะนำให้อัพ skill E นำนะครับ มันจะได้แรงๆ เลนล่างนี่ดูสงบเสงี่ยมจังเวงกับเคสลีน เลน late นี่ใครกินใครเนี่ยกำลังบอกว่าสงบลิงมา gank แล้วนะอุ๊เดี๋ยวครับ ขอฟาร์มแป๊บเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวจับภาพให้อ้าวเอาเรื่องแบบคุณ โอ้โห one hit แฟตป้าบบอการ gank นั้นเกิดผลครับทำให้เพื่อนสองคนเขาตาย นายทำดีมากลิง ฟิตขอช้ำเดอะบอเตอร์มันแม่น โอ้โห แจมโบะ stun ต่อ โบะใบโบะบาบูบาปูปับอือไนซื่อเพื่อนช้ำเดอะวอเตอร์แม่นเราก็อุ่นใจ โอ้ kill แรกของทีมเขามาแล้วครับ เกิดขึ้นที่เลนบน เจสนาย TP มานายต้องได้ kill นะ เรากำลังไปอย่างรวดเร็วว่องไวและฉับพลัน โอ้ไม่ต้องถึงมือผมแล้วล่ะเอาจริง Cho'gath นี่เล่นมุกง่ายมากเลยนะ แค่พูดคำว่าโชว์แล้วต่ออะไรก็ได้ มันดูแบบง่ายไปปะเราควรเล่นไหมครับ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ผมจะพยายามไป invade วู้คงครับหืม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 ไม่ทัน โอ้ชันบอเตอร์ครับ ต้องโดดเข้าแล้วแบบนี้โหแฟดครับ เอาตีแรกๆนี่ก็เก็บ stack จาก minion ไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันสามารถเก็บได้ถึง6 stack ถือว่าดีอะจริงๆไม่อยากมาเปิดมังกรเลยนะครับ ulti ผม cooldown อยู่40กว่าวินะคือเราควรจะใช้ ulti เพื่อเอาไว้ last พวก object อะไรนะ มันจะได้คุ้มค่าที่สุด กลับเลยเพื่อน เดี๋ยวผมรอ ulti เอง คุ้มไหมวะ น่าจะคุ้มอยู่หรอมั้งเป็นกลาง อ้าว ตายห่าไปแล้ว3 2 1โอเค งับ3 stack รอเพื่อสิ่งนี้ ที่รอไม่ใช่อะไรครับ คือ stack minion กับ stack monster ตัวใหญ่เนี่ยมันจะแยกกันเราควรจะรอนะมันจะได้คลิปนี้ผมดูมีสาระจังเนาะสุดยอดไปเลยครับ เฮ้ยลิง เอากับเราเหรอ เอากับเราเหรอนี่พ่นขี้ปากใส่หน้าไปดิ กลาง โอ้โหไม่ต้องละ ในระหว่างที่ฟิตไป gank ล่างครับ เราก็ทำหน้าที่ mid laner ที่ดีครับด้วยการดันเลน <laughs> โอ้เลนบนไม่เป็นไรเพื่อนเราทำหน้าที่ mid laner ที่ดีอยู่ ตาย2น่ะ โอ้ ลิง4-2ไปละหน้าที่ mid laner ผมหมดเพียงเท่านี้ครับ กลับไปฟาร์มต่อ What ลิงกลางผมไปแล้วครับ น่าจะโดน combo ลิงเล่นลูกบอล เรามาแล้ว แห่พ่นขี้ปากใส่ อ้าวโอ้โหโดนด้วย โดนเฉยอะโดนเฉยอะ โดนเฉยอะ ยังไงเจส นี่เอาโดนเฉยอะเอาโดนเฉยอะโดนเฉยอะโดนเฉยอะยืนมอบมีการยืนมอบ double kill เอาเรื่องนี่คือ Rapture แบบซั่วนะได้เฉยไม่ มีใครมากันนะครับได้มา turret ฟรี turret ดีมากลิงเข้าหลังเพื่อน โอ้หายเลยอะ ลิง Rapture ไปไหน ไปไหนแล้วมัน wind walk ไปแล้วครับลิงอะ มันไปไหนแล้วโอ้โห Rapture โดนนั่นน่ะ Rapture โดนนั่นน่ะ มาดิมาดิ งับเขาให้ อ้อเท่ไหมแล้วก็ Rapture ไม่โดน ขอสัมผัสได้ไหมจ้าเว้ ทำไมมีแต่คนรักผมวะขอความเห็นใจด้วยครับ เอาว่าเอาว่าเออเหอะ แล้ว อันนี้คือยังไงครับ ยังไงครับ กลับไหม กลับไหมโอ้ลิงปั่นไม่โดนบัตโคนเพื่อน What แพ้ได้เนี่ยทีมเราทำเป็นเล่นไปเล่น Cho'gath ต้องคุม object ดีๆครับ stack เราจะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอ้โหลิงเดี๋ยวโอ้โห ไม่ได้หรอก ตกใจหมด โอลี่ครับ บูนี้ต้องเป็นของผมครับ680ครับเราจะเล็งดีๆครับ ไปไหนแล้ว นี่ได้ด้วยไปแล้ว <laughs> That my blue buff How to 1v1 with Riven นี่ครับ How to 1v1 with Riven คือการเคลียร์ minion นั่นเอง สุดยอดไปเลย เฮ้ย โอ้โห ลิง โอ้โห จะแรงไปแล้ว จะแรงไปแล้วลิง stun ดักหน้าแรปเจอร์โดนด้วยฆ่ามันบายแล้ว Shockwave ไปไหนนี่ ตายไปซะ ตามต่อ แฟดแบบนี้แรปเจอร์เอ้ยเอ้ยไม่ได้แอมหรอกครับ double kill ลิงดูเหมือนจะแบกเกินไปนะเกมนี้ผมต้องให้ลิงมันรู้ซึ้งซะบ้าง เรากำลังไปเพื่อน ให้เราได้ assist ไหมผมว่าผมฟาร์มต่อแล้วกัน เอ้าลิงมาโหเพิ่งเห็น รีเวน รีเวน มานี่ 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 รีเวน โอ้ มันอะไรกันเนี่ย แฟดหลบ แฟดหลบแล้วก็แรปเจอร์อยู่กับที่ โป้ง ผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้วลิง13 12 3แล้วเนี่ย ครับผม ล่วงกันละนาวครับเฮ้ยไปเดินตามเกมเขา ตีมันเข้าไปป้อมเนี่ย ตีมันเข้าไป เดินตามเกมกันทำไมเนี่ยอินฮงอินฮีเนี่ยเอาเข้าไปคุ้มแล้วนะครับ1อินฮีอะไรก็คุ้มแลกมาด้วยอะไรมันก็คุ้มออกแตกช่างมัน ครับรอโอลิกลับครับรอโอลิกลับโอเคโอลิกลับแล้วเปิดเลยเนี่ยผมว่าเขา กลับจริงไหมเอ้ยเอ้ยมีคนเข้ามีคนเข้า ลิง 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 ลิงกัดหัวแม่ม ตายไป โอ้เวน ยังไงแรปเจอร์ โดนใครก็ไม่รู้ กดตัวใหญ่ครับแทง แทงโอลิมาหลบ Shockwave ไม่ได้แอม slow แรปเจอร์ดักหน้าลอยลอยแบบนี้ก็ไม่รอดซอนยาเพื่อถ่วงเวลาใช่ไหมกดใบอัดหน้านี่ ผมจะรอเอาตีเหมือนเดิมครับ30กว่าวิคุ้มหรือเปล่าวะผมว่าไม่ต้องรอเลยว่ะ <laughs> ตีไปดีกว่าเดี๋ยวลิงเกิดคนอย่างลิงมันต้องเจอทอนเมลครับเดี๋ยวรอแป๊บเมื่อกี้จุดที่เขาพลาดคือจุดที่โอเลียนากลับบ้าน รอโอลิกลับครับรอโอลิกลับโอเคโอลิกลับแล้วเปิดเลยเนี่ย Cho'gath นี่คือเวลาที่เราเล่นไม่เก่งป่ะครับอันนั้นมันโชกาก เฮ้ยเวงกด ulti มาว่ะคุณ
Nope. Nope.
มาดิ กดตัวใหญ่ด้วย กดตัวใหญ่ด้วย ตายหมดอ่ะโอ้เรียบร้อยครับบารอนนี่ครับบารอนนี่ครับรออะไรผมไม่มี ulti ในการลาดบารอนนะ teleport ลงแบบนี้ มาดิมาปะล่ะโอ้เราก็นึกว่าคนจริงไม่มาหรอป้ามนต่อเลยเพื่อนมังกรดิน3ตัวที่เราสะสมมาครับผมว่าทำไมบารอนตายไวๆไม่มีใครกันแบบนี้ลิงอยู่นู่นลิงอยู่กลางด้วยโอ้ โอ้แฟดแป๊บ แห่ไปเด็ก ลิงตายครับลิงตายครับ โอ้ อะไรวะเฮ้ย ยิงให้เกียรติแทงนิดนึงโอ้โห หาย เดี๋ยวแค่แฟดยิง มีความเดือดมีความเดือดกัดหัวแม่มกัดหัวแม่ม ยังไงไม่มี AD คุ้มกะลาหัวแล้ว อะไรมันจะเก่าขนาดนี้ให้มาดูซะมั่งโชกาดก็โชกาดผมไม่ได้มาโชกากเหมือนแบบเหมือนเราคิดท่อนแรปไม่ออกอะไร เฮ้ยด้านในโอ้โหตายกันหมดแล้วครับเดี๋ยวลิงนายแบกไม่ไหวหรอกเรารู้เจ็บไหมหลังอะ ชัยชนะนี้เป็นของผมแล้วกันนะครับ ลิงไปไหนวะได้คิวด้วยว่ะเอาเรื่อง ลองไปเล่นกันดูครับ Cho'gath the Tanker stack 9ไงอยาก stack สัก20ตัวจะได้ใหญ่ๆแบบมโหฬารแบบมหือมหามหาไทยอะไรแบบเนี้ยแบบใหญ่เท่า Nexus ได้ไหมอ่ะขอแบบ late game อะไรแบบเนี้ยทำไมเราต้องปากแจ๋วเวลาจบเกมวะ เอาจริงผมอยากโหวตให้ตัวเองครับแต่ว่ามันโหวตให้ไม่ได้ไงเอาเป็นฟิตแล้วกันของผมล่ะเฮ้ยผมได้ S ลบคนเดียวเลยนะของผมล่ะของผมอ่ะของผมอ่ะของคือไม่มีจริงๆใช่ไหมคือได้ S ลบไงคือ ขอสัมผัสได้ไหมจ้าเว โอลี่มาหลบ shockwave ไม่ได้แอมสลบ Cho'gath นี่คือเวลาที่เราเล่นไม่เก่งป่ะครับอันนั้นมันโชกาก